สวัสดีค่ะมาพบกับคุณครูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนนะคะ ซึ่งอาทิตย์ในคาบที่แล้วนะคะ เราได้ทำไปแล้วสองข้อใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะเริ่มที่ข้อสามนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองค่ะนะคะอ่ะมาทำทีละข้อนะคะ ข้อที่สามโจทย์บอกว่าต้องมีเงินแปดสิบห้าบาท ซื้อกล่องดินสอสี่สิบสามบาทต้อง อ่ะซื้อดินสอสิบสองบาทต้องเหลือเงินกี่บาทนะคะในข้อนี้ก็จะมีจำนวนตัวเลขสามจำนวนใช่ไหมคะดังนั้นจะต้องเป็น การบวกลบละคนนะคะนั่นคือมีวงเล็บเข้ามาช่วยในการให้เราบวกเลขหรือลบง่ายขึ้นนะคะในข้อนี้อาจจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นสองแบบนะคะในแบบที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือแปดสิบห้านะคะเป็นจำนวนเป็นตัวตั้งนะคะนั่นคือเงินที่เขามีลบด้วยนะคะซื้อกล่องดินสอทำให้เงินน้อยลงแล้วก็ซื้อดินสอทำให้เงินน้อยลงนะคะดังนั้นเมื่อซื้อไปซื้อไปเราก็จะต้องเอาสินค้าทั้งสองอย่างมาบวกกันก่อนเพื่อที่จะให้เขาคิดจำนวนเงินว่าเราซื้อของเท่าไหร่นะคะเหมือนกับเวลาเราเข้าเซเว่นนะคะหรือเข้า ร้านค้าที่เราจะต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมคะ เราต้องเอาของหลายๆอย่างที่เราเลือกซื้อเนี่ยมาให้เขาคิดเงินรวมกันก่อนแล้วเราค่อยจ่ายเงินทีเดียวใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเอาดินสอกับ กล่องดินสอมาบวกกันก่อนนะคะหรือในแบบที่สองอ่ะจำนวนตัวตั้งคือแปดสิบห้าลบด้วยซื้อกล่องดินสอเงินน้อยลงก็ลบด้วยสี่สิบสาม อ่ะซื้อดินสออีกเงินก็ลดลงก็ลบด้วยอีกสิบสองบาทใช่ไหมคะดังนั้นป้องจะเหลือเงินกี่บาทมาดูกันนะคะ ข้อนี้นะคะประโยคสัญลักษณ์คุณครูขอเลือกเป็นแปดสิบห้าลบด้วยสี่สิบสามนะคะบวกด้วยสิบสองใส่วงเล็บนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะแปดสิบห้าลบวงเล็บสี่สิบสามบวกด้วยสิบสองในวงเล็บนะคะอย่างแรกคิดในวงเล็บก่อนค่ะเอา สี่สิบสามบวกสิบสอง สามบวกสองได้ห้าค่ะ สี่บวกหนึ่งได้ห้าดังนั้นห้าเอาแปดสิบห้ามาลบกับจำนวนเงินนะคะที่เราจะซื้อของนั่นคือห้าลบห้าก็จะเหลือศูนย์ค่ะ แปดลบห้าก็จะเหลือสามข้อนี้ก็จะได้เท่ากับสามสิบนะคะอ่ะป้องก็จะเหลือเงินป้องเหลือเงินสามสิบบาทนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ ข้อที่สี่บอกว่าก้าปลูกมะลิสิบห้าต้นเพื่อนให้มาอีกสองต้นก้าต้องการมะลิทั้งหมดสามสิบเก้าต้นก้าต้องหามะลิเพิ่มอีกกี่ต้นจึงครบตามที่ต้องการนะคะในข้อนี้นะคะมาดูก่อนว่าเอาสิ่งที่ก้าต้องการนั่นก็คือสามสิบเก้านะคะสามสิบเก้าเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ ปลูก อ่ะก้าปลูกไปแล้วสิบห้าต้นเพื่อนให้มาอีกสองต้นนะคะ แต่เขาต้องการสามสิบเก้าเราก็เอาที่เขาปลูกและเพื่อนให้มาเนี่ยมาบวกกันก่อนนะคะเพื่อให้ รู้ว่าก้าเนี่ยมีต้น มะลิเท่าไหร่แล้วนะคะต้นมะลิที่เขามีนะคะสิบห้าบวกด้วยสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะใส่วงเล็บนะคะอันนี้คือมีและแต่ต้องการต้องการคือสามสิบเก้าที่เรามีก้ามีกับเพื่อนให้มายังไม่พอดังนั้นต้องหาความแตกต่างระหว่างที่ต้องการกับที่มีนะคะเอาสามสิบเก้ามาลบด้วย ใส่วงเล็บสิบห้าบวกด้วยสองนะคะเด็กๆก็ทำในวงเล็บก่อนนั่นก็คือสิบห้าบวกสองก็จะได้เท่ากับสิบเจ็ด เอาจำนวนที่ต้องการนั่นคือสามสิบเก้าลบด้วยสิบเจ็ดค่ะ เก้าลบเจ็ดก็จะเหลือสองนะคะสามลบหนึ่งก็จะเหลือสอง ต่ออบตก็คือก้าต้องหาต้นมะลิเนี่ยนะคะเพิ่มอีกยี่สิบสองต้นจึงจะครบตามจำนวนที่ต้องการ สามสิบเก้านั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สี่ข้อที่ห้าค่ะข้อที่ห้าบอกว่าในตะกร้ามีมะม่วงดิบนะคะยี่สิบสองผล มะม่วงสุกสิบสี่ผล และมีส้มสิบสามผล มีส้มน้อยกว่ามะม่วงทั้งหมดกี่ผล อ่าโจทย์ถามโจทย์กำหนดมาให้ว่ามีมะม่วงดิบยี่สิบสองมีมะม่วงสุกสิบสี่มีส้มสิบสามโจทย์อยากรู้ว่ามีส้มน้อยกว่ามะม่วงเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องเอาจำนวนมะม่วงมาทำอะไรกันก่อน อ่ามาบวกกันก่อนนะคะระหว่างมะม่วงดิบกับมะม่วงสุกนะคะบวกกันใส่วงเล็บลบด้วยอ่ามีน้อยกว่า ส้มเนี่ยมีน้อยกว่าเท่าไหร่นั่นคือหาความแตกต่างจะต้องเอามาลบส้มสิบสามผลนะคะ มีในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนเลยค่ะเอายี่สิบสองมาบวกด้วยสิบสี่ก็จะได้เท่ากับสามสิบหก ตอนนี้จะมีมะม่วงเท่าไหร่แล้วคะสามสิบหกผลและเอาสามสิบหกเนี่ยไปหาความแตกต่างของส้มนะคะส้มน้อยกว่าสิบสามแสดงว่า มีมะม่วงทั้งหมดเท่าไหร่นั่นคือมีมะ มีส้มน้อยกว่ามะม่วงยี่สิบสามผลนั่นเองค่ะ ตอบตอบก็คือมีส้มน้อยกว่ามะม่วงทั้งหมดยี่สิบสามผลนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกโจทย์บอกว่าครูเตรียมกระดาษสีไว้หกสิบห้าแผ่น เป็นกระดาษสีเขียวสิบสามแผ่น กระดาษสีฟ้าสามสิบสองแผ่น ที่เหลือเป็นกระดาษสีม่วงครูเตรียมกระดาษสีม่วงไว้กี่แผ่น โจทย์บอกให้รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยกระดาษทั้งสามสีสีเขียวสีฟ้าและสีม่วงเนี่ยรวมกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยหกสิบห้าแผ่นเขาจะแยกออกมาเป็นสีสีละอ่ามีสีเขียวสิบสามแผ่นแล้วนะคะที่รู้แล้วก็สีฟ้ายี่สิบสองแผ่นที่รู้ยังไม่รู้จำนวนของสีม่วงให้หาจำนวนของสีม่วงเราก็นำจำนวนทั้งหมดนะคะกระดาษทั้งหมดมาลบด้วย เอาที่เรารู้แล้วนั่นคือสีเขียวสิบสามแผ่นมาบวกกับสีฟ้านะคะที่เรารู้คือสามสิบสองก็จะรู้ว่าตอนนี้มีกระดาษเท่าไหร่นะคะก็ นอกจากที่เรารู้แล้วก็จะเป็นสีม่วงแล้วค่ะทีนี้เราก็เอาหกสิบห้าลบด้วยใส่วงเล็บก็คือสิบสามบวกด้วยสามสิบสองที่เรารู้นะคะสิบสามบวกด้วยสามสิบสองก็จะได้เท่ากับสี่สิบห้าเอากระดาษทั้งหมดมาลบกับจำนวนที่เรารู้แล้วนั่นคือสี่สิบห้าแผ่น ที่เหลือก็จะเป็นจำนวนสีม่วงนั่นคือ หกสิบห้าลบด้วยสี่สิบห้าก็จะเหลือเท่ากับยี่สิบค่ะ ตอบตอบว่าครูเนี่ยเตรียมกระดาษสีม่วงไว้ยี่สิบแผ่นนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบยี่สิบแผ่นค่ะ มาดูข้อที่เจ็ดค่ะ วิชัยมีเงินเหรียญสิบบาทห้าสิบแปดเหรียญ ให้น้องสาวไปสิบสองเหรียญ ให้น้องชายไปสิบเหรียญวิชัยเหลือเงินสิบบาทเหรียญสิบบาทกี่เหรียญ โจทย์บอกให้รู้ว่าวิชัยมีเงินเหรียญสิบบาทห้าสิบแปดเหรียญให้น้องสาวไปสิบสองให้น้องชายไปอีกสิบแสดงว่าวิชัยต้องมีเงิน มีเหรียญสิบน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอ่ะข้อนี้ก็ จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์คือวิชัยมีทั้งหมดห้าสิบแปดลบด้วยเอาที่ให้น้องสาวสิบสองและให้น้องชายอีกสิบมาบวกกันว่าให้ไปเท่าไหร่นะคะใส่วงเล็บอ่ะเอาทั้งหมดไปลบกับที่ให้ไปทั้งหมดนะคะให้ไปกับให้ไปก็ต้องน้อยลงใช่ไหมคะอ่ะหายไปทั้งคู่ดูซิว่าหายไปเนี่ยเท่าไหร่แล้ว สิบสองบวกสิบก็จะได้เท่ากับยี่สิบสองเอาทั้งหมดมาลบยี่สิบสอง ห้าสิบแปดลบยี่สิบสองก็จะได้เท่ากับสามสิบหก ข้อนี้ก็จะตอบสามสิบหกค่ะ ตอบตอบว่าวิชัยเหลือเงินเหรียญสิบบาท สามสิบหกเหรียญนั่นเองค่ะ นะคะอันนี้เป็นเฉลยนะคะเป็นเฉลยของทั้งห้าข้อที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะว่าตัวเองทำถูกไหมนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองและหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ พอแค่นี้นะคะในการทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกลบละคนนั่นเองค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ